อะไรนะคะ โชว์หน่อยค่ะ ใส่อะไรมั่งนะคะ อ๋อ อันนี้ สำหรับดอกที่ยังตูมอยู่นะ แล้วก็ใส่อย่างจึ้งไปจึ้งละหนึ่งฝา
บ่เหม็นเหรอ นึกว่าจะเหม็นนะ
ไม่มีกลิ่น
ต้องลอง
มันมามันอยาก อุ้มแหยงตุกหางเลยนะ มากับอุ้มดู
อันนี้น้ำ20 ลิตร พ่นเข้าไปค่ะ ทั้งสวน นี่ อันนี้สวนใกล้บ้านนะคะ
290ลอง
อยากดูไข่ไก่ไหมคะ
อันนั้นให้สูงเลยที่มัน
ไม่ได้ปั๊บหัว
นี
ภาษาไทย่ที่ว่าบทถ้า
ส่วนตัวนี้ มีแม่ไก่ฟักอยู่
อย่างก่อน หลังรถอย่างนั้นน่ะ
อ๋อปั๊มให้เลย
เอาแบบ แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวโดนไก่ดีดนะคะ
ที่ว่า 999นะ
แล้วก็
ถ้ามันปั๊มฉีดนั่นจ้า
ไหน อันนี้มีไหม
เขาก็
อันนี้มีตัวไหม
ผสมยาในถังเอานั่นจุ่มเลย
อันนี้ก็มี
ไป มันให้ไปถึงควาย
โอ้สูงเลยแล้วไอ้ปั๊มแรงดันเหรอ
อันนี้ก็มี นะคะ เอาไปดูสิ โอ้ อันนี้ต้นทุเรียนค่ะ
นี่ต่างกันแล้วมึงเอาอย่าง
นี่ มาอยู่ตรงนี้
ไปก็สมมติ
นี่ อันนี้กำลังเป็นดอกนะคะ
ไปไม่ถึงนะเนี่ย
ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่ถึง
อันนี้มีแม่ไก่ไหม อันนี้ก็มีหนึ่งแม่ อันนี้มีไหมเอ่ย
พ่อจะไปสวนต้องรอเต็มก่อนนะ
นี่ก็มีนะคะ <coughs> ส่วนนี้จะเป็นส่วนผสมผสานนะคะ อันนี้ต้นลองกองนะคะ อันนี้มะนาวนะคะ มีให้กิน ทั้งปี
อันนี้ที่แล้วนี่ ไม่ถึงประมาณ
นี่ อันนี้ฝีมือของพ่อปู่ ในการเสียบยอดนะคะ ติดแล้วเราก็เอาพื้นเมืองออก แล้วก็นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ สวยงาม เอามาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะ5 ปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกปีแรก นี่ ก็จะเป็นพวงมะเขืออยู่นะคะ
หัวจุ่มหรือเปล่า
นี่ แค่นี้นะคะ ทั้งต้นไม่มีแล้วนะคะ แต่สังเกตว่าใบ ทุเรียนที่อยู่สวนใกล้บ้านเนี่ย ใบจะเขียวกว่า สวนป่าที่เราไปคลิปแรกเมื่อกี้นะคะ ที่เราไปกันมา นี่จะเป็น คลิปที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะลงกันวันเว้นวันดีกว่านะคะคลิป นี่สับปะรดนะคะส่วนมากส่วนที่เนี้ยสับปะรดพ่อจะหวานนะคะของพ่อปู่นะคะนี่เดี๋ยวเราก็จะได้กินกันแล้วนะคะ จะมีออเดอร์จากสำนักงานของ แม่นะคะ ออเดอร์เรื่อยๆ เพราะมันหวานนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพันธุ์อะไรนะคะมันก็มีพันธุ์ของมันอยู่แหละ อันนี้คือ มีต้นมะพร้าวนะคะ อันนู้นคือ เห็นที่แบบ ส้มๆไหมคะ มะปรางเปรี้ยว <laughs> สีส้มๆนะคะ <coughs> นี่อันนี้ก็ อีกไม่เกิน2 ปีก็น่าจะ ได้มีลูกให้เราอันนี้แล้วนะคะ เอาเรามาดู อันนี้ก็ต้นลองกองนะคะเอ๊ะลองกอง มาดูสิ ว่ามันปริตาของมันออกมาหรือยัง ยังไม่เห็นเนาะ อันนี้ไม่ปีหน้าก็น่าจะมีดอกแล้วเนาะ ไม่มี นี่ดูพริกนะคะดูพริกนะคะ จึงมากลูกใหญ่เวอร์ ใหญ่มาก เดี๋ยวต้องเก็บไปใส่ส้มตำซะหน่อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังทำการพ่นยาแล้วนะคะ นูนค่ะ นู่นค่ะ อย่างที่บอกค่ะ อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้อันตรายเหมือน ยาฆ่าเชื้อรานะคะเพราะไม่มีกลิ่น แต่อย่างกับป้องกันดีกว่าเนาะ เผื่อโดนละอองละอองอะไรอย่างเงี้ย
สูงแบบมาถึงเลยอะ
มันดอกทุเรียนมันอยู่ตรงยอดเลยนะคะอยู่ตรงปลายนะคะ ต่ำๆไม่มีนะคะ
ขนาดปั๊บจุ่มมันไปถึง
<coughs> ส่วนนี้นะคะจะมี แม่ไก่ นะครอบครัวของน้องไก่อยู่นะคะ ก็อย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้ค่ะ ก็จะมีไข่ให้เรากินตลอดไข่ออร์แกนิกเลยนะคะ ขโมย ไก่มากินตลอดต้นนี้ไม่เป็นเนาะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออาจจะเป็นเพราะว่า ใบมันโทรมก็ได้ค่ะเหมือนต้นมันโทรมๆเนาะ มันก็เลยไม่ออกดอกมันก็คือจะรักษาต้นมันก่อน เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วดกมาก ปีนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็น หมอนนะคะ เนี่ยนางเพิ่งจะ เนาะ เพิ่งจะ บานช่วยหน่อยนะคะ ช่วยถอดผ้าอ้อมนิดนึง ก็จะเจอน้องหางแย้นะคะ นี่เป็นแบบ เป็นแย้ๆออกมานะคะ เนาะ นะส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เท่านี้ไม่ดกเท่าไหร่เนาะต้นนี้ สมมติมันแตกยอดแตกใบอ่อนเยอะค่ะ เนาะ อันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินลูกเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองเนาะ แต่ส่วนมากนะคะด้วง ชอบกินมากนะคะ ตายไปแล้ว หนึ่งกิ่ง อันนี้กิ่งที่สอง เนาะเนี่ยมันเจาะอย่างนี้เลยอะ สงสัยกิ่งนี้ก็จะไม่รอดเนาะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ นี่ก็ต้นอันนี้ก็ไม่เกิน2 ปี อีก2 ปีก็น่าจะได้กินแล้วนะคะ เนาะ อันนี้ก็ฝีมือของพ่อปู่เป็นคนเสียบยอดนะคะ อันนี้มะยมชิดนะคะ หมดแล้ว เนาะแตกใบอ่อนแล้วค่ะตอนนี้ เนาะ ไม่ได้มีแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่เกิน3 ปีเนาะ อันนี้ยอด2 ปีเองนะคะ เนี่ย ต้นเนี่ย2 ปีเอง ก็อีกประมาณ3 ปีก็น่าจะเก็บ มีดอกให้เราแล้วค่ะ อันนี้ก็อะโวคาโดค่ะ เนาะปลูกไปเรื่อยนะคะ แม่ เป็นคนเพาะต้นแล้วให้พ่อปู่ปลูกนะคะ อันนี้ก็มะยมชิดนะคะ แฮ่เสร็จเรานะคะ เหลือหนึ่งลูก เก็บเลย มันก็จะเปรี้ยวๆอม หวานหรือแบบ ถ้าลูกสี ประมาณเท่านี้มันก็จะ หวานมากกว่าเปรี้ยว หรืออาจจะมีติดเปรี้ยวนิดๆนะคะ นี่ อันนี้ก็ เก่งมากนะคะ ปู่เสียบ2 ยอดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ส่วนเนี้ยส่วนมากอ่ะ จะเป็นต้นลองกองซะเยอะ เยอะกว่าเนาะ แต่ก็พ่อปู่ก็ แซมไปทั้งสับปะรด หรือภาษาเหนือเรียกว่ามะนัดแน่ อันนี้ก็2 ปีค่ะ ต้น2 ปีเนาะ จึงมากนางโตสวยมาก อ๋อตายแล้ว ต้นน้อยๆเนาะ มะยมชิดต้นน้อยๆเนาะพ่อปลูกแบบ สงสัยในอนาคตข้างหน้านะคะมะยมชิดก็ต้องไป เพื่อเราจะเอาทุเรียนนะคะ เนาะโอ้ยตายแล้ว น่าจะมีน้องไก่นะคะ น้องไก่น่าจะจิกเนาะ เนี่ย ไม่ไหวแล้ว นี่อันนี้เราเลาะมาทางด้านหลังของสวนเนาะอันนี้จะเป็นพื้นเมืองเนาะเนี่ย เดี๋ยวดูซิ มีลูกหรือเปล่า พื้นเมืองพันจระเข้แน่เลยนี้นะคะ อันนี้จะใครที่เป็นสาวก ทุเรียนพื้นเมือง แต่ไม่ถึงกับเป็นปลาร้าเนาะหล่นใหม่ๆนี่แบบกลิ่นนี่หอม อร่อยมากค่ะ แต่มองไปมองมารู้สึกว่า ไม่เห็นอยู่ไปปลายสองลูกนะคะ เนาะ ไปปลายนู้นนะคะ เห็นอยู่แค่สองลูก นี่ เหมือนอยู่อีกต้นไหม <coughs> อันนี้มีอะเปา มีอะเปาเอ้ยโอ้ยอันนี้มีเยอะค่ะ ซูมได้ไหมเนี่ย โอ้มองไม่เห็นนะคะ นี่แต่ที่แน่ๆนะคะ ตรงนี้ หนึ่งจุ่ม นู่นอีก นี่นะคะ ก็ อันนี้ก็มะยมชิดนะคะเนี่ยพ่อปู่บอก โอ้ my god อีกสักลูกนะคะอาจจะไม่ ส้มไม่สุกดีเท่าไหร่ ก็แม่ก็จะเก็บแล้วค่ะ นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ นี่นะคะ นี่ ค่ะ เก็บค่ะ เก็บก่อน ไปกันต่อค่ะ อันนั้นอุ๊ยเข้าลมนิดนึงนะคะ